คำถามลูกค้านะคะว่ากระต่างจากฝ้าอย่างไร ต่างกันแน่นอนค่ะ มองดูลักษณะก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ฝ้าจะเป็นปื้นๆแล้วก็ไม่มีขอบชัดเจน เวลาเห็นก็จะเหมือนเป็นแผ่นๆค่ะ ทีนี้ถ้าเป็นกระจะเป็นจุดเป็นวง แล้วก็มีขอบชัดเจน แต่สาเหตุเนี่ยเขาคล้ายกันมากเลยนะคะ จะเกิดฝ้าเกิดกระได้ ก็คือมีสาเหตุจากแสงแดดแสง UV เป็นตัวกระตุ้น ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดนะข้างนอกนะคะ UVA UVB หรือว่าแสงสีฟ้าจากจอมือถือโน้ตบุ๊กพวกนี้เราต้องระวังให้หมดเลยค่ะ เพราะเป็นสาเหตุของการกระตุ้นฝ้ากระจุดด่างดำ ใครไม่อยากเป็นฝ้าเป็นกระก็ต้องระวังนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะสำหรับใครที่ดูแลฝ้ากระอยู่มีคำถามจากลูกค้าเมื่อคืนนี้ถามเข้ามาว่า ชุดดูแลฝ้าของ KETHY ดูแลกระได้หรือไม่ได้นะคะ เพราะว่าอยู่ในการดูแลที่มันมีสาเหตุเหมือนกันก็คือต้องลดเม็ดสีเมลานินที่เป็นสาเหตุของฝ้าและกระค่ะ ทีนี้สิ่งที่เราแนะนำนะคะ ตัวแรกเลยเป็นตัวบำรุง ที่จะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้นี่เลยค่ะ ต้องใช้เช้าเย็นนะตัวนี้เป็นเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับดีจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานิน เติมน้ำให้ผิว แล้วก็ลดอาการแสบแดงด้วยโดยใช้เช้าเย็น แต่แค่บำรุงไม่พอเราจะต้องใช้พวกครีมกันแดดร่วมด้วย เพื่อเป็นการป้องกันผิวจากแสงแดดแสง UV ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA 3บวกค่ะ ทีนี้มีวิธีที่ถูกต้องแล้วอย่าลืมใช้อย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ บ๊ายบาย